สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ เทพ สาธร ผักไฮโดรโปนิกนะครับอยู่ที่บ้านมะระนะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับตอนนี้ปลูกผักเต็มครับนี่ครับ ผักแปลงหนึ่งก็ได้ประมาณ300ต้นครับนู่นครับนี่ผักเกิดใหม่แล้วก็นู่นครับอย่างมากครับนะครับสนใจเดี๋ยวเราไปติดตามพบกับคุณนัทนะครับเจ้าของฟาร์มอยู่บ้านมะระตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงโคราชนั่นเองวันนี้วันที่18 ตุลาคม65ครับติดตามกันเลยครับไปเลยครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้อยู่กับ เจ้าของฟาร์มเคลื่อนอย่างนี้
ฟาร์มผักสลัดไฮโดรโปนิกครับ
ผักสลัดไฮโดรโปนิก
ครับถ้าชื่อเต็มก็คือ เทพสาธรฟาร์มครับ ผักสลัด
อ๋อชื่อ
ครับ ชื่อฟาร์มครับ
ฟาร์มเจ้าของ
ครับ
ตอนนี้เป็นคนก็ได้
เป็นผมเป็นคนศรีสะเกษครับแต่ว่าผมมาเป็นเขยเขามาทำผัก ออกจากโรงงานมาครับ
อ๋อแล้วก็มาเฮ็ด
ครับ ใช่ครับช่วงโควิดพอดีก็ออกจากโรงงานมา ฝึกทำเรื่อยๆปีกว่า ครับก็ประสบความสำเร็จอย่างนี้นะครับ
ปีกว่าบ่
ครับปีกว่า
ตอนนี้เป็นเคยบ้านมะระเนาะตำบล
ครับ
ดอนชมพูอำเภอโนนสูงโคราชวันนี้วันที่10เท่าไหร่18 ตุลาคม65ได้มาเยี่ยมฟาร์มอย่างอื่นอีกเทื่อนึง
ฟาร์มเทพสาธร
เทพสาธร
ครับผักสลัดไฮโดรโปนิกครับ
ผักสลัดไฮโดรโปนิก
ครับผม
ครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดจักไร่ จักเขาเอิ้นอย่างไรจักกลุ่มจัก แปลง
มีทั้งหมด อยู่
หนุนน้ำ
24โต๊ะครับ
24โต๊ะนี่คือโต๊ะหนึ่งกันบ่
โต๊ะหนึ่งโต๊ะโปกหนึ่ง
โต๊ะหนึ่งก็จะโต๊ะขนาดนี้เดี๋ยวจักต้นประมาณเคยเช็คบ่
โต๊ะหนึ่งประมาณ300กว่าต้นครับ
โอ้300กว่าต้นติ
ครับ
300กว่า
ถ้าชุดหนึ่งก็จะออกประมาณ4โต๊ะครับ4โต๊ะปลูกต่อรอบ รอบหนึ่งก็ประมาณ5 วันอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ5 วันอาทิตย์หนึ่ง
ครับก็จะประมาณ1,000กว่าต้น
อาทิตย์หนึ่งประมาณ1,000กว่าต้น
ครับ
เอาก็เราก็หมุนเวียน
หมุนเวียนกันปลูกตลอด
ไปเรื่อยๆบอก
ครับผม
แต่นี่มันมีผักอย่างเนี้ยอะไรจะขนาดนี่เคลื่อนอย่าง
อันนี้เขาเรียก green oak ครับ
กินโอ๊ก
ครับส่วนตัวไอ้แดงๆนี่เรียก red oak
เรดโอ๊ก
ครับผม
ตอนนี้มีจะกินโอ๊กกับเรดโอ๊กอันนี้ปลูกหลายเพราะว่าจังไดมันคนนิยมหลายบ่หรือจังได
ครับ คนนิยมเขาจะเอาไปทำ กินหมูกระทะกินปลาเผาพวกเนี้ยแล้วก็ไปทำสลัดโลขายครับ
อืม อืม อืม
แม่ค้าสลัดโลก็มารับตลอด ครับผม
ตอนนี้ตลาดเฮาดีป่ะ
ตลาดก็ดีครับ ที่ในพวกผักพวกนี้บ่พอขายครับพวกนั้นแปลงว่างคือ ผักหมดแล้ว
พักมาแล้ว
หมดแล้วแปลงที่ว่างมัน
อ๋อนั่นก็เตรียมออกตลาดเนาะนะช่วงนะ
ครับผมนี่เตรียมออกตลาดคือหมดแล้วตรงนู้น
อ๋อ
ครับนี่เตรียม
ตอนนี้เราก็เตรียม
รอบต่อไปนี่
เอาต่อไปอันนี้จะออกกันบ่
ครับกำลังจะออกประมาณ2 อาทิตย์
ปกขนาด ตั้งแต่ปลูกยังเพาะแล้วก็ต้นน้อยๆกว่าจะขายเนี่ยใช้เวลาโดยปานใด
45 วันครับหลังจากเพาะเมล็ดครับผม
ที่ ป้าไว้ขนาดเนาะ
45วันไว้แป๊บเดียว ครับผม 45 วันก็ขึ้นโต๊ะปลูกโต๊ะใหญ่นะมีรุ่นน้อยๆอยู่ตรงนู้นน่ะเพิ่งลงอาทิตย์ก่อน โตละ
อืม
แป๊บเดียวครับ
ตอนนี้ปัญหา น้ำอำเภอโนนสูงเฮาเนี่ยมันเค็มมันมีปัญหาบ่
ส่วนน้ำเค็มนี่ก็มีปัญหาอยู่ครับแต่ว่า เราจะมีเครื่องมือวัดปุ๋ยวัดค่าน้ำ
อ่า
ครับเราจะดูว่าความเค็มมันเท่าไหร่เราใส่ปุ๋ย
อืม
เยอะไปก็ไม่ได้เพราะว่าค่าปุ๋ยมันจะเพิ่มมันจะเกิดรากเน่าได้ครับ
อืม บ่
มันต้องดูแลหน่อยตัวนี้
อันนี้เราได้ความรู้มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งนะข้างล่างนี่นะ มีระบบนะ
ความรู้มาจาก การทดลองครับผมทดลองลองผิดลองถูกมาปีหนึ่ง
โอ้ บ่
ครับโดยที่เราแบบว่า ทิ้งไปเลยในปีหนึ่งอ่ะ
บ่ขายบ่ได้จิ
คือขายบ่ได้มันจะมีปัญหาคือใบเหลืองพืชบ่กินอาหาร
อ๋อ บ่
เพราะว่าความเค็ม
อืม
ใช่แล้วทีเนี้ย พอมันบ่กินอาหารปุ๊บ ใบเหลืองละแล้วก็ขายไม่ได้
เรามาขายได้ช่วง
ช่วงนี้แหละช่วงที่เราประสบความสำเร็จหลังปีใหม่มาเนี่ย
ก็เกือบปี
เกือบปีคือ เราหาความรู้จากพี่ๆที่เขาเคยทำมาก่อน
อ๋อไปสอบถามเขา
ใช่จาก สอบถามเขามีเบอร์โทรก็โทรถามเขาเนี่ย
อืม
ครับ ก็จะได้เจอปัญหาหลายๆอย่าง
โอ้เป็นปราชญ์คนหนึ่งนะของ
ใช่ครับ
ด้านไฮโดรโปนิก
ก็ถือว่ายาก
เป็นความรู้ชั้นสูงเนี่ยกว่าจะได้ผลสำเร็จนี่ยากขนาดเนาะ
ใช่ ครับ
เนาะไม่ใช่ปลูกง่ายๆเห็นก็ปลูกก็ลองปลูกตุ่มๆ
นั่น
ขาดทุนแม่นบ่เคยขาดทุนบ่แรก
ขาดทุนต้องศึกษา แรกๆขาดทุนครับนั่งคิดกับเมียเลยว่าจะทำยังไงดี
ๆบ่ บ่
คือมันเป็นที่พึ่งของเราอะ ถ้าเราบ่ทำมันก็บ่ได้
อืม แม่นแม่น
ใช่ก็เลย คิดหาจนมันได้ จนมันเข้ากับน้ำเราได้
อืม
ครับ
เอาแต่ถามนี่ วงรอบการผลิตเฮานี่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูไปเบิ่งไอ้แปลงทางนู้นไปจักหน่อยไปมันมีหลายแปลงโอ้เดี๋ยวก็งามหลักลามงามขนาดครับ
มีหลายแปลง
อันนี้ไว้กันนกบ่
กันนกมันลงมากินครับ
อ๋อ
เล็กหน่อย
อันนี้แปลงเพาะนะครับเพาะเมล็ด แล้วก็ขยาย ครับ ก็ขยายไปอีกรอบหนึ่งก็เข้าเพาะครับ โอ้นี่แปลงผักงามขนาดเลย
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะถึงขั้นตอนอันเขาเอิ้นอย่างแน่อันนี้ผักบ่ค่อยเห็นเท่าไหร่อันนี้ก็
ตัวนี้เขาเรียกไอ้ เขาเรียก
เอิ้นอย่างไง
ผักกาดหอมอิตาลีครับตัวนี้
อ๋อเขามากินบ่
ครับ ตัวนี้มักกินครับมักกินกับพวกหมูกระทะพวกปลาเผา
บ่
อร่อยครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นผักกาดแก้ว
เอาบ่เหมือนกันติเหรอ
บ่เหมือนครับคนละสายพันธุ์
อ๋อคล้ายๆกันนะอันนั้นเขียว
ผักกาด ครับ มันจะเขียวมันจะกรอบคือกัน ตัวนี้
กรอบน้ำกันไอ้เอิ้นอันคือหยัง
ตัวนั้นมันเป็นคอร์สครับแต่ว่า
คอร์ด
มันจะมีตัวที่มันเสียนะมันคือมินิคอร์ส มันจะ เกิดจากความร้อน
อ๋อ
สลับฝน
อันนี้ก็หลังคานี่เนาะ
ใช่ หลังคากันฝนเพื่อ
บ่
มันต้องมีครับหลังคานี่เพื่อว่า ฝนตกมันจะบ่โดนผักโดยตรง มันจะไม่โดนผักโดยตรงแล้วมันจะบ่เป็นโรคเชื้อราในพวกผักพวกอะไร ครับ มันต้องดูแลหน่อย
ถ้ามีอย่างนี้
ตัวนี้จะเป็นคอร์สครับนี่
คอดเหมือนกันโอ้งามขนาดเนาะ
คอร์สงามเลยตัวนี้กรอบ
อันนี้
ตัวนี้ก็เหมือนพันธุ์เดียวกัน
อิตาลีเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันแต่สัก
พันธุ์อิตาลี
พันธุ์ที่เขาปลูกก็มีประมาณ4,000 5,000เนาะแม่นบ่
ครับ ตอนนี้มี4,000 5,000
แต่ว่าเพราะว่าเราเบิ่งตลาดก่อนว่ามัก แบบใดเราก็เอาแบบนั้นมาขายแม่นบ่
ใช่ต้องดูตลาดว่าลูกค้าเขาชอบแบบไหน
อืม
ตามที่เขาเคยกินมาเงี้ย แล้วก็เอามาลงปลูกปลูกปลูกเพื่อลูกค้าเขาจะได้ หันมาดูอีผักแบบนี้มันมี ที่โนนสูง ครับ
อืมอ่ะ คร่าวๆเราเฮ็ดจังไดเอาถามราคาโรงเรือนเป็นแบบไหนอันนี้เราได้ความรู้มาจากไหนนี่ครับ มาจากเพจหรือเขา
ความรู้เกิดจาก อันนี้จากการทดลองของเราเอง ครับ
อ๋ออันนี้ปลูก ปกคลุมได้หยังเนี่ย
เล็กนะ
อันนี้เล็กซื่อๆไอ้ทั้งเทิงอะ
ซึ่งจะเป็นผ่าใบครับ ผ่าใบรอบแรกอะเราใส่ไป100ไมครอนแล้วมันบางเจอพายุมาปุ๊บมันปลิวหมดเลย
อ๋อ ต้องใช้ขนาดใด
200ไมครอน
200ไมครอนอ๋อ
ครับคือความหนาของผ่าใบอะ
อันนี้ก็ปลูกคุ้มไอ้แคคตัสได้บ่ที่เขาปลูกเหมือน
ใช่ครับอันเดียวกันเป็นโรงเรือนคือกัน
อันเดียวกันบ่ อ๋อ200แคค
แต่ว่าของเราจะมีระบบพ่นหมอก ตัวนี้สำคัญนะครับ
อิหยังก็ได้
ระบบพ่นหมอกครับผมมันไม่ใช่สปริงเกอร์นะตัวนี้
แบบอ๋อไอ้ตัวนี้บ่
มันจะเป็นการพ่นหมอก
มันฟู
ทั่ว
กระจายทั่วบ่
ใช่มันก็จะเป็น ละอองฝอยน้ำครับเพื่อให้อุณหภูมิในโรงเรือนเรามันบ่ร้อนเกินไป
อ๋อ อืม
ผักมันจะชอบเย็นครับแต่มันบ่ชอบร้อน
อืมเข้าใจเข้าใจ แล้วอันนี้ก็ปิด เปิด ยาม
เราจะตั้งเวลาไว้ ตรงนู้น ตรงฝั่งนู้นของเราอะ
อันนี้บ่
ครับ
อ๋อถึงเวลา
จะเปิดช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสาม
อืมอันนี้
ครับเปิด ถือไม่ได้เปิดตลอดนะ ประมาณเปิดหาวินาที
ครับ
ต่อครั้งประมาณ20 นาทีก็เปิดใหม่อีก
อืม
วนไปเรื่อย
โอ้ดี
ครับ
ที่นี่ เฮามาประมาณเกือบ2 ปีแล้วบ่เนี่ย
เกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ 2 ปีบ่ได้ผลมาปีหนึ่ง
บ่ได้ผลปีหนึ่งทิ้งไปเลย
อันนี้ปีหนึ่งก็เกือบปีแล้วที่ได้ผลมาเนี่ยแสดงว่าตอนนี้เขาประสบผลสำเร็จ
ใช่
พอมีกำไรแล้วแม่นบ่เนี่ย
ครับพอมีแล้ว
เนาะ พอมีแล้ว
ครับ
ก็
ถามว่าลงทุนเยอะนะครับนี่
แม่นบ่
ครับลงทุน
ฮอดแสนนั่นเนาะ
ลงเนี่ย200,000
เฉพาะตัวโรงตัวเครื่องนำ
ใช่รวมหมดเลยทั้งรางทั้งลง200,000
เฉพาะโรงเดียว
ใช่แต่ว่าเราหวนกำไรกลับคืนมาได้แล้ว
บ้าติ
ครับ
โอ้แต่ก็อดทนขนาดเนาะ
อดทนสู้ครับ
อืม
ยากอยู่ แต่จะสู้
อืมที่นี่มี ถามเรื่องการตลาดของเฮาจั่งใดแหน่ตลาด
ตลาดนี่ ตอนนี้ก็มีขายเองขายเองอยู่ตลาดโนนสูงนะครับนะอยู่ตลาดโนนสูงตอน จันทร์ถึงเสาร์ ตอนเย็นครับ แล้วก็ ก็จะมีแม่ค้าสลัดโลมารับผักไปขายด้วย มารับผักไปทำสลัดด้วย
อืม อืมเขารู้บ่
เขารู้ครับ
เขาก็มาถามก็
ก็ ครับเขาเห็นเขาก็มาถามในตลาดเขาก็ เห็นเออเรามีครับมีผักเขาก็ต้องการนะ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็อนาคตว่าจะขายออนไลน์ด้วย
ขายเพีย
ครับแต่ขายออนไลน์ก็คือ อาจจะแพ็คส่งไปต่างจังหวัด
มันบ่เสียบ่มันไกล
ส่งแบบรถเย็นครับ เป็นรถเย็นอุณหภูมิ
อ๋อ อืม ลองหาลู่ทาง
ครับ
ใหม่ๆเนาะเปิดได้กำไรมากขึ้นเนาะ
ครับเพราะว่า ครับเพราะว่าเรามาจากตรงนั้นน่ะเรามาจากทางชลบุรีทางระยองเราทำงานอยู่นู่นเนาะ
ครับ
มีเพื่อนหลายอย่างเงี้ยนะเขาก็อยากกิน
อืมโอเคครับตอนนี้ก็ ที่นี่ก็ขายย่ำที่ขายป่ะหรือผักวันหนึ่ง
วันอาทิตย์หนึ่งจะเป็นวันพักผ่อนสักวันหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ แฟน เมียขายอยู่ตลาดโนนสูง
ครับ
ทั้งเทิงบ่ทั้งหลัง
ตอนนี้จะมีที่ประจำอยู่กับมีตรง
แผงมองเนี่ย
เขาจะขายอยู่ช่วงข้างบนครับ ช่วงข้างบน
ตลาดร่วมใจพัฒนาอะไรเนี่ย
ครับตรง
ตรงกลางบ่
นั่นแหละ ครับตรงข้างบนฝั่งไม่ใช่ฝั่งศาลเจ้าครับฝั่ง
อ๋อทางพุ่น
เขาเรียกอะไร
ตรงไอ้ร้านเปิดใหม่บ่ทางข้างบนบ่
ครับ ครับตรงลานแว่นเปิดใหม่เท่านั้นแหละ
อืมโอเค แม่แฟนชื่ออะไรเวลาเพื่อนไปถาม
ชื่อจุ๊บแจงครับ
ชื่อจุ๊บแจง
ครับผม
แต่นี่เวลาขายเราขายเป็นมัดถุงๆหรือกองๆไว้เป็นสั่งกิโลขายหรือยังไงหรือมัด
ตอนนี้ผมขายขีดละ12 บาทครับ
ขีดละ12 บาท
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนมารับเป็นเยอะๆนี่ก็อาจจะมีราคาส่ง เป็นเรทราคาส่งให้เขาถ้าเขารับเยอะอย่างนี้ครับ
อืม อืม
ครับ
เอ๊ะคำว่าสิขีดหนึ่งเนี่ยได้พอต้นบ่หรือประมาณ
ขีดหนึ่งก็ประมาณถ้าเต็มที่เลยนะก็
อ่า
อย่างนู่นน่ะใหญ่ๆเลยน่ะก็ประมาณกอหนึ่งอะ
อ๋อนั่นคือขีดหนึ่งอันนั้น 12 บาท
กอละขีด ครับผม ครับ
อืมอันนั้นมันอันหนักเนาะแต่อันนี้จะเบาเนาะ
นะครับ อันนี้มันก็จะเบาหน่อยนึงแต่ก็บ่ต่ำกว่าขีด
อืม
ปานใด
อืม โอเคครับวันนี้ก็ มาตอนนี้เรามาเนี่ย จะถามยังไงล่ะ เรา เผื่อมีคนมา หามาซื้ออยากได้ไปขายต่อเนี่ยรับอยู่เนาะ
ครับ อ่า
เราอาจจะขายราคาส่งนิดนึงเขาก็ไปขายต่อได้อยู่เนาะ
รับครับรับถ้าเกิดว่าผักเราพอนะครับ ถ้าเกิดเราผักเราพอเราก็จะแบ่งให้
อืม เราติดต่อก่อนเนาะเผื่อผมขายในเมืองในโคราชอะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับต้องติดต่อมาก่อนนะว่า
อืม
เออจะรับวันนี้เราจะได้เพาะเพิ่มได้ครับ
อืมต้องติดต่อมาก่อนเพื่อ เราจะได้ผลิตมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วเขาจะได้ไปขายในเมืองในอย่างไรเนาะให้ราคาต้นทุนน้อยนึงเนาะเป็นบ่
ได้ได้ครับ ครับแต่ว่าผักเราออกทั้งปีครับ
อืมดีจังเลย
ใช่หน้าฝนหน้าร้อนเราบ่มีปัญหาครับตอนนี้เราจะออก
น้ำแล้วก็พอสามารถจะ
ได้
ดูแลได้ความเข้มแมันบ่
ได้ครับผมกำหนดได้ทุกอย่าง
ติ
ใช่
ว้าถือว่าเป็นปราชญ์ด้านนี้ของคนสูงในเพราะด้านนี้
ใช่ครับ
เข้มกับปลูกได้ซึ่งปราบเซียนนะขนาดนี้
ผม กำจัดปัญหาเดี๋ยวแหละ
<laughs> ว่า
ครับ
เอาลองเอาฝากร้านหน่อยครับ บอกทุกอย่างทุกแนวเบอร์เพจและโทรศัพท์
อ่า เพจก็จะมีทางไอ้ เทพสาธรฟาร์มครับผมผักสลัดไฮโดรโปนิกนะ
เท
เท
พสาธร
พสาธรฟาร์ม
สอเสือสลาทอทงรอเรือหรือทอทหารสระรอเรือ
ครับ ครับ เทพกับสระอีทอทหาร
สระอี
ไอ
พอพาน
ครับเทพสาธรเลยครับ สาก็สาทอทอทง
ทอทงรอเรือ
รอเรือ ครับ
เทพสาธรฟาร์ม
ฟาร์มผักสลัดไฮโดรโปนิก
ผักสลัดไฮโดรโปรนิก
ครับผม
อยู่บ้านสละ
ครับ
ติดต่อมามีขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
เบอร์โทรศัพท์ก็097
097
097แล้วก็
จำได้บ่ ให้เปิดเบิ่งเอา 097
0970392337ครับ
ชื่ออย่าง
ชื่อนัทครับชื่อเล่นนะ
ชื่อเล่นชื่อนัท
ครับชื่อนัท
โอเคสนใจก็มาติดต่อมาหามาซื้อได้ ก็คงจะ ได้ข้อมูลเต็มที่เผื่อผู้ใดสนใจมันมีตั้งสำหรับคือมีตั้งขายตั้งปีที่เฮาก็ประมาณจักแผงนะอีกเที่ยนึง1
ครับ
2 3 24ตับ
ก็ 24โต๊ะ
24โต๊ะ24 ตับโต๊ะหนึ่งประมาณ1
ครับ
500 300
โต๊ะหนึ่งประมาณ300ต้น
300ต้นโอ้
ครับ
ออกที่ก็4ชุด 4 โต๊ะ
สี่ก็ประมาณพันกว่าต้น
พันกว่าต้นต่ออาทิตย์
ต่ออาทิตย์ ครับตอนนี้ยังมีออเดอร์ที่จะ ให้ทุกคนเขามาซื้อมาขายได้อยู่ครับช่วงนี้ก็ยังมีออเดอร์อยู่นะ
อ๋อถ้าสนใจก็เข้ามาได้
พอได้อยู่ ครับสนใจก็สั่งซื้อมาได้
สั่งซื้อมาได้ตามเพจเนาะเพื่อพูด
ครับถ้าอยากไปซื้อตลาดก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ขายอยู่โนนสูงจันทร์ถึงเสาร์ตอนเย็น
กับ
ครับตลาดร่วมใจพัฒนาครับ
ถ้าผู้ใดมาอยากมาเยี่ยมฟาร์มได้บ่
มาเยี่ยมฟาร์มก็มาได้ครับแต่ว่าต้องโทรนิดนึง
โทรหาก่อนเผื่ออยู่บ่อยู่ไปส่งพักกันบ่
ครับ ครับเพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ตลอด
โอเค
ครับ
โอเคครับอันนี้ก็ขอบคุณคุณนัท
ครับ
ที่เทพสาธรฟาร์ม
ครับ
ผักใช่ไหมเทพสาธรฟาร์ม
ผักสลัดไฮโดรโปนิก
ผักสลัดไฮโดรโปรนิก
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็วันที่18ตุลาคมเวลาประมาณ 5 โมงเย็นครับวันนี้ก็อิ่มกับ ฟาร์มผักไฮโดรโปนิกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับผม